ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ผมได้มีเรื่องของจะนำมาเสนอเรื่องของ Pro VIP ครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดครับที่จะทำให้เราได้ประหยัดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการใช้งานโทรศัพท์มือถือที่ถูกลงครับและบริษัท Topup 2 Rich เองครับในวันนี้ก็มีการออกโปรใหม่ตัวใหม่ขึ้นมาก็คือ Pro Super Save ครับ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างออกไปจาก Pro VIP นะครับซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าตัวของ Pro Super Save นี้นะครับเราจะมีความพิเศษอยู่ตรงที่เล่นเน็ตนะครับสูงสุดได้ถึง 4G 5G ไม่อั้นและโทรฟรีนะครับได้ทุกเครือข่ายไม่อั้นในราคา 1,390 บาทครับซึ่งสามารถใช้งานได้เต็มๆไปเลยครับ1ปีเต็มหากเราเฉลี่ยเป็นรายเดือนแล้วครับเราจะตกเดือนละประมาณ115 บาทครับซึ่งหากเราเอามาเปรียบเทียบกับ Pro VIP แต่เดิมเลยนะครับซึ่งก็จะสามารถใช้ เน็ตความเร็วสูงสุดในระดับ 4G และ 5G ไม่อั้นนะครับแถมโทรฟรีได้ทุกเครือข่ายไม่อั้นเช่นเดียวกันครับ แต่ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ที่รายละเอียดของเกี่ยวกับราคาครับ ซึ่ง Pro VIP นี้นะครับจะมีในราคา 2,090 บาทครับซึ่งจะสามารถใช้งานได้ 1 ปีเช่นเดียวกันครับและหากเราเฉลี่ยเป็นรายเดือนแล้วจะตกเดือนละประมาณ175 บาทนะครับ ซึ่งโปร Super Save นี้นะครับก็จะเป็นโปรอีก1โปรโมชั่นครับที่บริษัท Topup 2 Rich ครับได้นำเอามาให้แก่สมาชิกครับที่ได้เข้ามาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ITS ของเราได้มาประหยัด เกี่ยวกับการใช้งานโทรศัพท์มือถือในราคาที่ถูกลงนะครับผม ซึ่งรายละเอียดนะครับสำหรับการที่เราจะสามารถใช้งานโปร Super Save ซึ่งเป็นโปรใหม่นะครับที่กำลังออกมานี้นะครับจะมีรายละเอียดอย่างไรนะครับแล้วก็จะมีวิธีการและก็ขั้นตอนนะครับในการที่เรานะครับจะสมัครใช้นะครับ โดยวิธีการใดบ้างนะครับเดี๋ยวขอเชิญทุกท่านรับชมกันนะครับ ในขั้นตอนแรกเลยครับสำหรับผู้ที่นะครับได้เข้ามาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ITS แล้วนะครับหรือคนที่มีรหัสเป็น member นะครับของบริษัทแล้วครับซึ่งในวันนี้เองครับวิธีการที่ผมจะทำการยกตัวอย่างการสมัครใช้นะครับโปร Super Save หรือว่าโปรอินเทอร์เน็ตนะครับในราคาที่ถูกลงนี้นะครับโดยนะครับผมจะใช้รูปแบบของวิธีการล็อกอินนะครับเข้าสู่ระบบผ่านทาง www นะครับซึ่งเราก็จะ search คำว่า Topup 2 Rich นะครับผ่านทาง Google นะครับผม เมื่อเรา search หาคำว่า Topup 2 Rich เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาคำที่ว่าเข้าสู่ระบบนะครับสมาชิก T2R ครับเมื่อเรากดคำว่าเข้าสู่ระบบสมาชิก T2R ครับตัวของระบบเองนะครับก็จะทำให้เรานะครับกรอกรหัสสมาชิกแล้วก็รหัสผ่านนะครับ ซึ่งนะครับผมก็ได้เข้ามาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ เมื่อเราครับกรอกรหัสผ่านนะครับกรอกรหัสสมาชิกนะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อนะครับตัวของระบบนะครับเรากรอกรายละเอียดที่ถูกต้องนะครับตัวของระบบเองนะครับก็จะนำพาเรานะครับเข้าสู่หน้าหลักนะครับซึ่งนะครับก็จะปรากฏชื่อสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับซึ่งก็จะเป็นชื่อของตัวของผมเองนะครับแล้วก็จะเป็นจำนวนโบนัสนะครับที่ยังคงเหลือภายในระบบนะครับ ซึ่งนะครับวิธีการนะครับที่เราจะเข้ามาใช้นะครับโปรนะครับ Super Save หรือว่าจะเป็นโปร VIP นะครับซึ่งเป็นโปรเดิมนะครับในราคา 2,090 บาทของสมาชิกนะครับที่เรามีการใช้งานกันนะครับขั้นตอนแรกเลยครับเราก็จะมานะครับ คำที่ว่าครับ เติมเงินมือถือนะครับ ต่อมาครับมาเลือกคำว่าแพ็กเกจนะครับ เมื่อเรากดคำว่านะครับแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วนะครับตัวของระบบนะครับก็จะทำมาให้เรานะครับเลือกระบบเครือข่ายมือถือนะครับแพ็กเกจแล้วก็หมายเลข มือถือปลายทางก็คือหมายเลขนะครับที่เราได้ใช้ในการลงทะเบียนสมัครเป็นสมาชิกหรือว่าเป็น เจ้าของลิขสิทธิ์เอาไว้ในตอนแรกนะครับ ซึ่งนะครับวิธีการนะครับที่เราจะสมัครแพ็กเกจนะครับตัวของระบบนะครับจะให้เราเลือกเครือข่ายของค่ายมือถือนะครับไม่ว่าจะเป็นOne to Call Happy หรือว่า True Move S นะครับซึ่งนะครับ สำหรับค่ายมือถือนะครับทั้ง2ค่ายนะครับที่สมาชิกของเรานะครับจะมีการสมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตได้นะครับโดยนะครับค่ายมือถือแรกก็จะเป็นในเรื่องของค่ายมือถือเนี่ย Happy นะครับ เมื่อเรานะครับได้ทำการเลือกระบบเครือข่ายมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับตัวของระบบนะครับจะให้เราเลือกแพ็กเกจนะครับ ซึ่งของ Happy นี้นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2แพ็กเกจก็คือนะครับแพ็กเกจ โปร Super Save ในราคา 1,390 บาทซึ่งสามารถใช้งานได้1ปีเต็มนะครับ โปรแรกตรงนี้นะครับคือเมื่อเราเลือกที่จะสมัครโปรนี้นะครับเรานะครับจะต้องเอาไปเอานะครับซิมนะครับที่มีการลงทะเบียนใช้เปิดการใช้งานในโปรนี้ที่บริษัท Topup 2 Rich นะครับหรือครับเพื่อความอำนวยความสะดวกสบายให้แก่สมาชิกเมื่อทุกท่านครับอาจจะไม่สะดวกเดินทางไปรับ ตัวซิมการ์ดที่มีการลงทะเบียนในโปร Super Save นี้นะครับทางบริษัทก็มีการ จัดส่งให้แก่สมาชิกได้เช่นเดียวกันครับก็คือเราเลือก โปรอย่างที่2ก็คือโปร Super Save บวกค่าจัดส่งนะครับรวมราคาแล้วจะเป็นราคาอยู่ที่ 1,400 นะครับ50 บาทครับ ก็จะเป็นวิธีการในการอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกอีกหนึ่งช่องทางแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นโปรนะครับในโปรใหม่ที่กำลังเพิ่งเปิดตัวเลยนะครับจะเป็นโปรที่จะทำให้เราได้ประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมและนะครับหากจะเป็นโปรเดิมนะครับก็จะเป็นโปรของ True Move S นะครับสำหรับโปรของ True Move S นี้นะครับก็จะมีด้วยทำให้เรานะครับเลือกด้วยกันทั้งหมด4แพ็กเกจด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแพ็กเกจ T2R VIP นะครับบวกค่าจัดส่งนะครับ60 บาทนะครับในโปร VIP นี้นะครับในราคา 2,090 บาทนะครับบวกค่าจัดส่งอีก60 บาทก็จะเป็นรวมในราคา 2,150 บาทนะครับหรือครับอาจจะเป็นโปรอย่างที่ 2 ก็คือแพ็กเกจ T2R VIP 2,090 บาทนะครับสำหรับแพ็กเกจนี้นะครับก็จะให้สำหรับสมาชิกนะครับที่สามารถเดินทางสะดวกเข้าไปรับซิมการ์ดที่ลงทะเบียนโปร T2R VIP นี้ที่บริษัทนะครับหรือว่านะครับจะเป็นนะครับแพ็กเกจเกี่ยวกับโปรโควิด150นะครับสำหรับโปรโควิด150 นี้นะครับก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกมาก็คือนะครับเราสามารถเล่นอินเทอร์เน็ต speed สูงสุดไม่อั้นนะครับและนะครับโทรฟรีในเครือข่าย True Move นะครับ30 วันนะครับผมสำหรับการสมัครนี้นะครับในราคานี้นะครับผมก็จะมีนะครับราคา150 บาทนี้นะครับเราจะมีคะแนนกลับมาอยู่ที่ 5 RV ด้วยกันนะครับหรือนะครับจะเป็นโปรแพ็กเกจต่อมานะครับก็คือโปรโควิดในราคานะครับ279 บาทนะครับก็จะสามารถใช้งานได้30 วันนะครับสำหรับความอินเทอร์เน็ตก็เกี่ยวกับเน็ต 4G และเน็ต 5G นะครับความเร็วนะครับสูงสุดไม่อั้นนะครับและโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นในราคา200นะครับ79 บาทนะครับก็จะสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันก็คือ30 วันนะครับซึ่งนะครับสำหรับโปรนะครับที่มีสมาชิกของเรามีการนิยมใช้ด้วยนะครับผมก็จะมีการแนะนำก็คือนะครับโปรในเรื่องของHappy นะครับที่เป็นโปร Super Save นะครับในราคา 1,390 บาทนะครับซึ่งที่ผมได้อธิบายไปไว้ตอนต้นว่าซึ่งจะเป็นโปรอินเทอร์เน็ตหรือแพ็กเกจนี้ที่มีการกำลังเพิ่งจะมีการเปิดตัวนี้นะครับเรียกได้ว่านะครับผู้ที่ได้เข้ามาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มนะครับลิขสิทธิ์แอปพลิเคชัน ITS นะครับมีสิทธิ์นะครับที่จะสามารถใช้โปรแบบนี้นะครับได้ตลอดอายุการเป็นสมาชิกนะครับของกับบริษัท Topup 2 Rich นะครับที่ได้เข้ามาเป็นเจ้าของนะครับลิขสิทธิ์แพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ITS นี้นะครับหรือครับเนี่ยอย่างที่ผมได้กล่าวไว้แล้วว่าในโปร Super Save ในราคา 1,300 นะครับ90 บาทนี้นะครับจะเป็นโปรที่มีการรวมภาษีแล้ว 7% หรือ VAT 7% เรียบร้อยแล้วนะครับหากเรานะครับเฉลี่ยเป็นรายเดือนนะครับ ที่ผมได้ทำการย้อนมานะครับก็จะเป็นรายเดือนนะครับในราคานะครับ115 บาทนะครับซึ่งเมื่อเราเอามาเปรียบเทียบนะครับโปรนะครับ Super Save นะครับจะเป็นโปรใหม่นะครับที่เกิดขึ้นนะครับทำให้เราได้ประหยัดค่าใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นกว่าโปรที่เป็นโปร VIP แต่เดิมเลยนะครับในราคานะครับ 2,090 บาทนะครับเฉลี่ยรายเดือนแล้วจะตกเดือนละประมาณ175 บาทแล้วนะครับซึ่งสมาชิกนะครับ ก็จะมีการนะครับนิยมใช้ด้วยกันทั้งหมด2โปรนี้นะครับอย่างที่โปรเป็นโปรที่ผมใช้งานอยู่ในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นโปรเกี่ยวกับโปร VIP แล้วนะครับและหากโปร VIP เมื่อผมใช้งานได้ครบ1ปีเต็มแล้วนะครับผมอาจจะเปลี่ยนมาเป็นโปร Super Save แล้วนะครับที่จะทำให้ผมได้ประหยัดค่าใช้จ่ายลงนะครับ ซึ่งนะครับราคานะครับก็จะมีความนะครับ แตกต่างกันนะครับเมื่อเรานำเอาโปรทั้ง2โปรนี้มาหักลบกันแล้วนะครับก็จะมีราคาที่แตกต่างกันอยู่ที่700 บาทนะครับในแต่ละ ราคานะครับเมื่อเรานำเอามาเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ ซึ่งนะครับไม่ว่าจะทุกท่านครับอย่างที่ผมได้ อธิบายไปแล้วว่าทางบริษัท Topup 2 Rich ครับเราก็มีการนะครับสวะ ไปดีลกับค่ายมือถือนะครับไม่ว่า เพื่อนะครับที่จะทำให้สมาชิกของเราครับได้ประหยัดค่าใช้จ่ายจากการใช้งานโทรศัพท์มือถือนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค่าอินเทอร์เน็ตหรือว่าจะเป็นในเรื่องของค่าโทรศัพท์นะครับยิ่งนะครับมีการนำ ค่ายมือถือนะครับ หากมีการ ร่วมมือกันนะครับระหว่างบริษัท Topup 2 Rich กับค่ายมือถือนั้นนะครับแล้วก็ค่ายมือถือนะครับมีการนำเสนอโปรโมชั่นในราคาที่ประหยัดนะครับในหรือนำเสนอแพ็กเกจในราคาสุดคุ้มนี้มานะครับแต่ประสิทธิภาพในการใช้งานอินเทอร์เน็ตและก็ประสิทธิภาพในเรื่องของการโทรเรียกได้ว่า ไม่อั้นกันเลยทีเดียวนะครับผมดังนั้นแล้วครับ วันนี้เองนะครับที่ผมได้มีการนำเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นโปร Super Save นะครับในราคา 1,390 บาทหรือว่าอาจจะเป็นโปร VIP นะครับในราคา 2,000 นะครับ90 บาทนี้นะครับเรียกได้ว่านะครับ สวัสดิการนะครับหรือว่าสิทธินะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ITS แล้วนะครับนอกจากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะครับเราได้ใช้มือถือในราคาที่ประหยัดใช้มือถือในราคาที่ถูกลงแล้วนะครับเรายังสามารถนะครับที่จะ แสวงหาหรือว่าสร้างรายได้นะครับจากการที่เราได้เข้ามาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ITS ตามแผนการตลาดทั้งหมด3ช่องทางนะครับในการรับรายได้แล้วก็1รายได้พิเศษก็คือรายได้จากการที่เราทำตำแหน่งในระดับ Diamond ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับหรือ All Sale นะครับตำแหน่งละ 2% นะครับซึ่งนะครับผมก็ได้มีการอธิบายนะครับแผนการรับรายได้ทั้งหมด3ช่องทางหลักแล้วก็1นะครับแผนการรับรายได้ในการทำคุณสมบัติขึ้นตำแหน่งนะครับระดับ Diamond นะครับที่ผมได้ทำคลิปวิดีโอนะครับในการอธิบายแผนการรับรายได้แยกย่อยต่างหากอีกไปแล้วนะครับแต่สำหรับวันนี้เองครับอย่างที่ผมนะครับได้นำเอาโปรนะครับ สวัสดิการแบบนี้นะครับมานำเสนอให้แก่ผู้ที่สนใจนะครับหรือว่าผู้ที่มีโอกาสได้เข้ามารับชมนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเชื่อได้ว่าครับโปรตรงนี้นะครับอาจจะไม่เป็นโปรนะครับที่มีราคาที่ดีที่สุดหรือว่าถูกที่สุดในท้องตลาดแล้วนะครับแต่ผมก็เชื่อได้ว่าโปร อย่างที่โปรใหม่นี้หรือคือโปร Super Save ในราคา 1,390 บาทนี้นะครับ เป็นโปรนะครับที่ สมาชิกของบริษัท Topup 2 Rich เมื่อเรานะครับได้มาใช้กันได้ทดลองใช้กันเราเห็นได้ว่าโปรตรงนี้นะครับมันทำให้เราได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนหรือในแต่ละปีเกี่ยวกับการใช้งานโทรศัพท์มือถือในราคาที่ ถูกลงแล้วและสมาชิกของบริษัท Topup 2 Rich ครับได้นำเอาโปรตรงนี้นะครับไปแนะนำแล้วก็บอกต่อให้แก่คนที่เขารักนะครับไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่นะครับ เหล่านี้นะครับได้มาประหยัดค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกับคนที่เข้ามาเป็นสมาชิกแล้วนะครับ ผมก็เชื่อได้ว่าครับโปรตรงนี้นะครับจะทำให้ทุกท่านได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับถูกลงนะครับแต่ เมื่อเราได้ใช้ราคาค่าใช้จ่ายในราคาที่ถูกลงแต่คุณภาพและประสิทธิภาพเกี่ยวกับการใช้งานในเกี่ยวกับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนี้ครับดูมีอย่างค่อนข้างที่จะสูงยิ่งขึ้นไปนะครับผม ดังนั้นแล้วครับ เมื่อผมครับได้เอาโปรนะครับแพ็กเกจใหม่นี้นะครับก็คือแพ็กเกจ โปร Super Save นะครับมานำเสนอนะครับให้แก่ทุกท่านนะครับได้ มา อธิบายนะครับได้รับรู้กันสิว่าบริษัท Topup 2 Rich นี้แหละครับเรามีการที่จะเปิดโอกาสให้แก่ทุกท่านครับได้มาประหยัดค่าใช้จ่ายจากเกี่ยวกับการใช้งานโทรศัพท์มือถือแล้วนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรา หารายได้ครับจากการที่เข้ามาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ITS ครับ ซึ่งครับทั้ง2อย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับหรือว่าการสร้างรายได้จากการได้เข้ามาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ITS แล้วนะครับและผมก็เชื่อได้ว่าสมาชิกอีกหลายๆท่านครับก็มีความมุ่งหมายแล้วก็มีความ อยากที่จะ นำเสนอนะครับสิ่งดีๆแบบนี้นะครับดังที่ผมได้อธิบายไปนี้ให้แก่ทุกท่านได้รับรู้กันนะครับและสำหรับท่านใดนะครับที่ได้ฟังรายละเอียดแล้วนะครับเกิดความสนใจนะครับหรืออาจจะมีประเด็นคำถามตรงไหนที่ยังสงสัยไม่เข้าใจนะครับอยากที่จะให้ผมนะครับอธิบายเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะครับหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการที่จะเข้ามาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน ITS นะครับว่าจะมีวิธีการอย่างไรเราจะมีวิธีการในการที่จะเข้ามาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อย่างไรนะครับและจะมีวิธีการอย่างไรนะครับ สำหรับการที่เราจะได้เข้ามาเป็น มีสิทธิที่จะใช้นะครับแพ็กเกจในราคาที่ประหยัดสุดคุ้มแบบนี้นะครับ และสุดท้ายนี้ครับผมก็จะขอจบการนำเสนอนะครับในเรื่องของการนำเสนอแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตใหม่ ของบริษัท Topup 2 Rich ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้านะครับอาจจะมีคลิปวิดีโอไหนนะครับที่มีความน่าสนใจนะครับผมก็อยากจะที่จะนำเอามาอธิบายนะครับให้แก่ ท่านที่สนใจนะครับได้รับรู้กันสิว่าบริษัท Topup 2 Rich ของเรานะครับทำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับและสมาชิกนะครับที่ได้เข้ามาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับแพลตฟอร์มตรงนี้จะได้อะไรกลับไปบ้างนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอจบการเสนอนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ